เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2025 หัวข้อ จงยำเกรงพระเจ้าเท่านั้น ตอนที่1 ข้อพระคำหลัก โรม บทที่ 13 ข้อที่ 3 3 เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ประพฤติดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ประพฤติชั่ว ท่านไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าอย่างนั้นก็จงทำแต่ความดี แล้วท่านก็จะได้เป็นที่พอใจของผู้มีอำนาจนั้น อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 11 1 ในเวลานั้นกษัตริย์เฮโรดเหยียดพระหัตถ์ออกทำร้ายบางคนในคริสตจักร 2. ท่านฆ่ายากอบพี่ชายของยอนด้วยดาบ 3. เมื่อท่านเห็นว่าการนั้นเป็นที่ชอบใจพวกยิว ท่านก็จับเปโตรด้วย เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ 4. เมื่อจับเปโตรแล้ว จึงให้จำคุก และให้ทหาร4 หมู่ หมู่ละ4 คนคุมไว้ ตั้งใจว่าเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกาแล้วจะพาออกมาให้ประชาชน 5. เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำจองในคุก แต่คริสตจักรอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรอย่างกระตือรือร้น 6. ในคืนนั้นก่อนถึงเวลาที่เฮโรดจะพาเปโตรออกมา เปโตรกำลังนอนหลับอยู่ระหว่างทหาร2 คน มีโซ่2 เส้นล่ามไว้ และมีพวกยามเฝ้าอยู่หน้าประตูคุก 7. นี่แน่ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏ และมีแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องขัง ทูตองค์นั้นกระตุ้นเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้นแล้วว่า ลุกขึ้นเร็วๆ โซ่นั้นก็หลุดตกจากมือของเปโตร 8 ทูตสวรรค์องค์นั้นสั่งเปโตรว่า จงคาดเอวและสวมรองเท้า เปโตรก็ทำตาม แล้วทูตจึงสั่งว่า จงสวมเสื้อและตามเรามาเถิด 9 เปโตรจึงตามออกไป และไม่รู้ว่าสิ่งที่ทูตสวรรค์ทำนั้นเป็นความจริง คิดว่าเห็นนิมิต 10 เมื่อออกไปพ้นทหารยามชั้นที่1และที่2แล้ว ก็มาถึงประตูเหล็กทางที่จะเข้าไปในเมือง ประตูบานนั้นก็เปิดออกเองให้กับท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองจึงผ่านออกไปและเมื่อเดินถึงช่วงหนึ่งของถนน ทูตสวรรค์ก็หายวับไปจากเปโตร 11 เมื่อเปโตรรู้สึกตัวแล้วจึงพูดว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าแน่ใจแล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมมือของเฮโรด และพ้นจากการมุ่งร้ายของพวกยิว เนื้อหา พระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างชัดเจนในข้อพระคำหลักวันนี้ว่า หากท่านทำสิ่งที่ถูกต้อง ท่านไม่ควรกลัวรัฐบาลหรือหน่วยงานของพวกเขา ตัวอย่างเช่น เมื่อคนขับรถกลัวเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จราจร เป็นไปได้มากที่สุดว่าเขาหรือเธอได้กระทำสิ่งที่ร้ายแรงหรือกระทำผิดกฎจราจร หากท่านกระสับกระส่ายเมื่อรู้ว่าเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรจะมาพบท่าน นั่นอาจหมายความว่าท่านกำลังมีอะไรซ่อนเร้นรัฐบาล และพระเยซูตรัสไว้ในมัทธิว บทที่ 22 ข้อที่ 21 ในหน้าที่ที่อยู่ใต้การปกครองไว้ว่า 21 พวกเขาทูลว่า ของซีซ่า แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า เพราะฉะนั้น ของของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า ย้ำว่าท่านควรมอบสิ่งที่เป็นของซีซ่าให้แก่ซีซ่า ซีซ่าเป็นรัฐบาลที่ปกครองในขณะนั้น แทนที่จะกลัว ทำไมไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องล่ะ อยู่อย่างถูกต้องและทำความดีเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่รัฐ ในบางภูมิภาค บางคนกลัวเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำผิด แต่เพราะการเหยียดเชื้อชาติหรือการกดขี่ หากเจ้าหน้าที่รัฐตัดสินใจใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อข่มขู่ท่าน อย่ากลัวคนคนนั้น แต่ให้เอาเรื่องไปฟ้องพระเจ้า พระองค์จะต่อสู้เพื่อท่าน อย่างไรก็ตาม ท่านต้องสร้างวัฒนธรรมแห่งการพึ่งพาพระเจ้าก่อนที่จะเกิดปัญหา หลายปีก่อน ผมได้ยินมาว่ารัฐบาลทหารที่ปกครองประเทศของผมในเวลานั้นกำลังวางแผนที่จะจับกุมผม เพราะหัวหน้ารัฐบาลได้รับแจ้งจากนักจิตวิญญาณว่าคำอธิษฐานของผมขัดขวางแผนการที่เห็นแก่ตัวของพวกเขาสำหรับประเทศ ตอนแรกผมกลัว แต่คืนนั้น ผมมอบเรื่องนั้นให้กับพระเจ้า และภายในเวลาไม่ถึง1 สัปดาห์ เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่ต้องการฆ่าผมก็ตายไปแล้ว หากท่านยำเกรงพระเจ้าและทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ พระองค์จะต่อสู้เพื่อท่าน ในดาเนียล บทที่3ข้อที่16 16 ชาตรัก เมชาก และอาเบดเนโกทูลพระราชาว่า ข้าแต่เนบูคัดเนซาร์ ข้าพระบาททั้งหลายไม่จำเป็นจะต้องตอบฝ่าพระบาทในเรื่องนี้ ย้ำว่าเด็กหนุ่มชาวฮีบรู3 คนขัดขืนคำสั่งชั่วร้ายของกษัตริย์ และพระเจ้าปกป้องพวกเขาจากพระพิโรธของพระองค์ พระเจ้าปกป้องพวกเขาเพราะพวกเขาเลือกที่จะยำเกรงพระองค์ ไม่ใช่กลัวมนุษย์ เมื่อเฮโรดเริ่มสร้างความหวาดกลัวแก่คริสตจักร โดยฆ่ายากอบและขังเปโตรไว้ คริสเตียนก็เริ่มอธิษฐานไม่หยุดหย่อน คำอธิษฐานของพวกเขาทำให้เกิดปาฏิหาริย์มากมาย เปโตรได้รับอิสรภาพอย่างอัศจรรย์ในวันก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิต และต่อมาเฮโรดถูกหนอนกิน กิจการ บทที่ 12 ข้อที่ 12 ถึง 23 12 เมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้ว ท่านก็ไปที่บ้านของมารีมารดาของยอนผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่ามาระโก ที่นั่นมีหลายคนกำลังประชุมอธิษฐานกันอยู่ 13 พอเปโตรเคาะที่ประตูชั้นนอก ก็มีสาวใช้คนหนึ่งชื่อโรดาออกมาดู 14 เมื่อจำได้ว่าเป็นเสียงของเปโตร เธอปีติยินดีอย่างยิ่ง แต่แทนที่จะเปิดประตูให้ กลับวิ่งเข้าไปบอกว่าเปโตรยืนอยู่หน้าประตู 15 พวกเขาจึงพูดกับเธอว่า เจ้าเป็นบ้า แต่เธอยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ พวกเขาจึงบอกว่า คงเป็นทูตสวรรค์ประจำตัวของเปโตร 16 ส่วนเปโตรยังยืนเคาะอยู่ที่ประตู เมื่อพวกเขาเปิดประตูเห็นท่านก็อัศจรรย์ใจ 17 เปโตรโบกมือให้พวกเขาเงียบ แล้วเล่าให้พวกเขาฟังว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพาท่านออกจากคุกอย่างไร แล้วท่านสั่งว่า จงไปบอกเรื่องนี้ให้ยากอบกับพวกพี่น้องทราบ แล้วเปโตรก็ออกไปอยู่ที่อื่น 18 พอถึงรุ่งเช้า พวกทหารเกิดความโกลาหลอย่างมากในเรื่องที่เกิดขึ้นกับเปโตร 19 เมื่อเฮโรดทรงหาตัวเปโตรไม่พบ จึงทรงไต่สวนพวกทหารยาม และมีรับสั่งให้ประหาร แล้วท่านก็ออกจากแคว้นยูเดียไปพักอยู่ที่เมืองซีซาริยา 20 เฮโรดนั้นกริ้วชาวเมืองไทระและเมืองไซดอน ชาวเมืองจึงพากันมาหาท่าน หลังจากเอาใจบลัสทัสกรมวังของกษัตริย์แล้ว ก็ขอกลับเป็นไมตรีกันอีก เพราะเมืองของพวกเขาต้องอาศัยอาหารจากแผ่นดินของกษัตริย์ 21 เมื่อถึงวันนัดหมาย เฮโรดทรงเครื่องกษัตริย์เสด็จประทับบนบัลลังก์ แล้วทรงกล่าวคำปราศัยต่อพวกเขา 22 คนทั้งหลายจึงร้องขึ้นว่า นี่เป็นเสียงของพระไม่ใช่เสียงมนุษย์ 23 ในทันใดนั้น ทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้ท่านเกิดโรคร้าย เพราะท่านไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า แล้วท่านก็ถูกตัวหนอนกัดกินร่างกายจนสิ้นพระชน ท่านที่รัก โปรดอยู่ให้ห่างจากสิ่งที่จะทำให้ท่านต้องกลัวรัฐบาล อย่างไรก็ตาม หากท่านไม่ได้ทำอะไรผิดและเจ้าหน้าที่รัฐตัดสินใจที่จะข่มขู่ท่านด้วยเหตุผลใดก็ตาม เพียงแค่มอบเขาหรือเธอให้พระเจ้า พระองค์จะคุ้มครองท่านอย่างแน่นอน ประเด็นสำคัญ ตราบใดที่ท่านยำเกรงพระเจ้าและทำสิ่งที่ถูกต้อง ท่านก็ไม่จำเป็นต้องกลัวบุคคล องค์กร หรือรัฐบาลแต่อย่างใด